ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับ ก็จะมาบอกวิธีว่าสีเหลือเก็บยังไงนี่ครับ มาดูนะครับนี่ครับสีเหลือนะครับแคะแซะแงะก็เก็บแบบนี้นะครับ ก็การที่ เราจะเอามาเอาไว้ใช้ต่อนะครับ ก็นี่นะครับก่อนอื่นนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอแบบนี้พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนะครับนี่ครับก็จะเห็นว่ามีน้ำนะครับลอยอยู่ด้านบนนะครับ น้ำมันนะครับนี่ลูกกลิ้งสองลูกนะครับ แคะแซะแงะจะลูกกลิ้งแช่ไว้เลยนะครับ นี่นะครับ น้ำมันตัวนี้นะครับ เวลาเราจะเก็บนะครับ เราต้องเก็บแบบนี้นะครับเนี่ย เทน้ำมันเนี่ย ลอยหน้าไว้นะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับแต่อันนี้เราจะมาใช้ก็เทน้ำมันอีกเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเอามาคนเนี่ยพี่นุ้ยดูนะครับ เอามาคนนะครับก็นี่ครับดูความข้นของสีนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อสีครับ เยอะมากนะครับ นี่ครับ อันนี้คือสี รองพื้นนะครับ สีรองพื้นด้วยเป็นสีจริงด้วยนะครับ ก็คือ 2 in 1 นั่นเองนะครับ ใครชอบสไตล์แบบนู้นครับ พี่นุ้ยถ่ายให้ดูหน่อยนะครับนี่ครับก็เป็น วินเทจนะครับ สีดำด้านนะครับ ก็จะเป็น สีกึ่งเงาเอ้ยสีดำด้านนะครับ ไม่ใช่กึ่งเงานะครับ ก็อันนี้นะครับนี่ครับ แบบนี้เนี่ยพี่นุ้ยเห็นไหมเห็นเนื้อสีไหมแน่นไหม
เนี่ย
เอาภาพทำไมนะครับทำไมถึงทิ้งลูกกลิ้งไว้แบบนี้ พี่นุ้ย รู้ไหม
ไม่รู้
ก็ลูกกลิ้งมันก็จะไม่เสียไง
ถ้าแช่ไว้ไม่เสีย
แต่แช่ไว้อย่างนี้มันก็ไม่เสียครับ ใช้ได้ก็ถึงเวลาก็เราก็เอามาใช้ได้อีกนะครับนี่ครับแค่ได้แงะนะครับ
อืม
ก็เหมือนกับว่าจะเอามาเก็บงานนะครับ ก็เหล็กนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ ก็จะทำการทาสีนะครับก็นี่นะครับ พี่นุ้ยดูเนื้อสีนะครับ ดูเนื้อสีที่ติดเหล็กนะครับ นี่ครับ หนามากนะครับ หนามาก หนาไหมพี่นุ้ย
หนาหนา
นี่นะครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็นการ รองพื้นนะครับรองพื้นเหล็กนะครับ รองพื้นไปในตัวด้วย แล้วก็ ถ้า
สีจริงด้วยเหรอ
ใช่แล้วเราจะ ไม่ทาอีกก็ได้นะครับ มันจะกลายเป็นสีจริงทันทีนะครับ นี่ครับ สีรองพื้นนะครับ ก็จะเขาจะออกมาเป็นสีดำด้านนะครับ แบบนี้นะครับ เรากลิ้งก่อนนะครับ เราทาสีก่อนนะครับ เพื่อที่ จะไปเชื่อมนะครับ นี่ครับ ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
แล้วถ้าเชื่อมเสร็จก็เก็บรอย
เนียนๆเลย อะไรนะ
ถ้าเชื่อมเสร็จก็เก็บรอยอีกแค่นิดหน่อยใช่ไหมใช้ได้เลย
ใช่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  เก็บรอยเปื้อนนะครับ เก็บรอยที่รอยเชื่อมนั่นแหละ นี่นะครับอันนี้คือทำให้ดูนะครับหน้างานจริงๆเลยนะครับว่า อย่างเหล็กขาดอย่างเงี้ยนะครับแค่แงก็เอามาทำให้ดูว่าเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ว่ามันสามารถทำได้นะครับ
แล้วทำไมไม่วางทาดีๆ จะได้ทาง่ายๆอ่า
เหล็กก็เหรอ ก็อันนี้นะครับที่วางแบบนี้นะครับมันไม่เปลืองเนื้อที่พี่นุ้ย
ไม่เปลืองเนื้อที่ไง
อ้าวก็ถ้าเราวางกับพื้นมันขวางเขา นะครับเราห้อยแบบนี้นะครับมันขาดแค่ตัวเดียวนะครับเราก็จะห้อยแบบนี้แล้วก็ ทำการกลับพลิกได้เลยนะครับ
อ๋อ
ดูอย่างที่เมื่อกี้กลิ้งฝั่งโน้นไปแล้วนะครับ ก็พลิกทำฝั่งนี้ได้เลย โดยที่ไม่เปลืองเนื้อที่ไม่ต้องไปเปลืองทางเดินเขานะครับมันก็
ง่ายกว่า
ใช่มันก็จะเกะกะเขาไง
อืม
อันนี้ง่ายกว่านะครับใค
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่กลิ้งดี
รคงไม่ขึ้นมาเดินบนนี้นะครับพี่นุ้ยรู้เรื่องไหม
ๆรู้ก็ยังว่าอยู่ว่าทำไมมากลิ้งแบบนี้ทำไมไม่วางกลิ้งดี
อ๋อโอเคนะครับก็ไขปัญหาไปแล้วนะครับ หายข้องใจหรือยัง
ๆหายแล้ว
นี่นะครับผมก็เนี่ยยิ่งง่ายไหมพี่นุ้ย เนี่ยง่ายๆเลยนะครับเนี่ย
เออ สีติดง่ายด้วย
สีรองพื้นนะครับ อันนี้ก็ทาเหล็กกาวไนท์นะครับถามว่าเหล็กกาวไนท์นี่ไม่ต้องทาสีก็ได้
แล้วเหล็กดำอ่ะ
ใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่แล้วถ้าเหล็กดำ
เหล็กดำก็ทาได้เช็ดน้ำมันออกให้หมดนะครับแล้วก็ทานะครับ ถามว่า กาวไนท์เขาไม่ทาสีกันไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่
ก็เดี๋ยวเวลานะครับเวลาเชื่อมนะครับมันก็จะเกิดรอยเชื่อมไงพี่นุ้ย
ต้องเก็บรอยไง
ใช่เราเก็บรอย
มันก็ด่าง
ใช่มันก็ด่างอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ต้องทาสีนะครับแต่ถ้าไปซื้อสีที่เป็นสีเหล็กกาวไนท์อย่างเงี้ย นะครับของเทอร์โบเขาก็มีนะครับแต่ทีนี้นะครับก็ ไม่ชอบสไตล์สีขาวนะครับเราชอบสไตล์สีออกโทนดำๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ดักดัก
dark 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 นะครับผมก็เป็นแนววินเทจนะครับก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะครับนี่ อันนี้รองพื้นเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับแห้งไวด้วยพี่นุ้ย แห้งไวด้วยนะนี่
ไม่ต้องจับข้างโน้นต้องจับข้างโน้น
เห็นไหมนี่ดูข้างนี้เลยนี่ ดูนะครับแห้งแล้วนะครับ
อ้าวอะไรวะ
แห้งแล้วเป็นไงเป็นไงงงนะครับมาดูวิธีการ
เออ อันนี้ท้าไม่ต้องพึ่งแดดก็ได้เนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องท้าไม่ต้องพึ่งแดดก็ได้เงี้ย
ก็ได้ถ้าทากลางแดดมันจะร้อนไงพี่นุ้ย
อืม
นี่นะครับก็วิธีการเก็บนะครับก็ไม่ยากนะครับก็นี่ดูนะครับเราแค่เคาะเอาลูกกลิ้งแบบนี้นะครับเก็บไว้แบบนี้ นะครับแล้วก็ด้ามก็เก็บไว้อย่างดีนะครับนี่เก็บไว้อย่างดีในกระป๋อง นี่ครับดูพี่นุ้ยดู นี่นะครับจะเห็นว่าสีขุ่นเลยนะ สีขุ่นเลยนะครับวิธีการเก็บนะครับให้เราเก็บแบบนี้ เทน้ำมันลงไปนะครับเทไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปิดฝานี่ครับ
แค่นี้
แค่นี้แหละปิดฝาต้องปิดให้แน่นนะเดี๋ยวหาอะไรตีก่อนแป๊บ
ปิดไม่แน่นมันจะหก
ก็นี่นะครับจะเห็นว่าวางลงไปเฉยๆนะครับแล้วก็หาอะไรมาตีนะครับ ตี ให้ขอบนะครับเนี่ยขอบจดอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เงงอย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวหน้าแห้ง นะครับ นี่ ตีแบบว่าไม่ต้องเปิดเลยนะครับตีแบบว่าจะไม่เปิดมาใช้อีกแล้วนะครับนี่อย่างนี้อากาศออกไม่ได้นะก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับนี่ครับวิธีการเก็บก็ไม่ยากนะครับอันนี้เป็นฝารุ่นใหม่นะครับของ ทินเนอร์นะครับนี่เราใช้กดขอบ นี่ครับแค่นี้ล็อกแล้วนะครับเวลาเราจะใช้นะครับเวลาเราจะใช้นะครับเราก็แค่แทกตรงกลางนะครับแค่นี้เปิดแล้วนะครับ
ไม่ต้องกระแทกก็ได้กดเอาก็ได้
กดเอาก็ได้นะโอเคกดเอาก็ได้
อ่ะลองดิ
นี่ครับกดเอาก็ได้เราจะกระแทกไม่ได้เหรอ
มันจะพัง
เรื่องมากเหมือนกันนะพี่นุ้ยเนี่ย นี่นะครับผมก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแค่นี้เอามาฝากกับคนที่คิดจะทาสีนะครับก็อันนี้นะครับเป็นทางเลือกและทางรอดนะครับ 2 in 1 สี 2 in 1 นะครับก็ ทาครั้งเดียวนะครับถามว่า สีสวยไหมนะครับก็ดูเอานะครับนี่ครับเดี๋ยวพี่นุ้ยไปถ่ายอินเสิร์ตให้ดูหน่อยก็แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครนะครับชอบคลิปแบบนี้เห็นว่ามีประโยชน์นะครับผมนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอ้ออย่าลืมนะครับช่วยแชร์คลิปที่ดูผมด้วยนะครับดูคลิปไหนแชร์คลิปนั้นขอบคุณมากนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ